วันนี้นะครับเราจะมาเปิดถุงของสะสมภาพยนตร์ดังจาก Warner Brothers Studio Tour Tokyo วิงการเดียมรีวิโอซา
Warner Brother เลโรซ เอาว่า Warner Brother อันนี้ถุงอันนี้ถุง
ฮา
อุ้ย
แม่นะฉันอยู่บ้านหลังนี้คือสัตว์ประจำบ้านของบ้านหลังนี้ก็คือน้องหนู
เออเออ ตัวอะไรตัว
เอ็กซ์เพรสโซ่ หนูแพ้หนูชอบเฉยๆอย่าว่าหนู
แก อีบ้า
อันนี้คือเสื้อของ HarryPotter ให้ดูสีก่อน
อุ้ยมันเต็มอุ้ยมันเต็มหาได้
อุ้ยอุ้ยเร็วๆเร็วอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้ว
โอ้
ว้าย
ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เนี่ยสุดมากไม้กายสิทธิ์นี้เลือกไดมอนด์นะอ่าความสัมผัสที่สัมผัสได้
นี้ สวัสดีครั
ได้เลยค่ะ
บต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Diamond Pollawat ค่ะ วันนี้นะครับเราจะมาเปิดถุงของสะสมภาพยนตร์ดังจาก Warner Brothers Studio Tour Tokyo ว่ามาผิดเรื่องนะ
Warner Brother ทำไม
จึง
สาวเหี้ย อ๋อ
หนูคือแสงอุตสานะ
เออใช่แสงอุตสาเหมือนอีกอันนึงเหมือนกัน
อะไร
ยินดีด้วยนะ รับปริญญา
อีสัตว์ อะไรคะ
เยี่ย
นี่ให้เกียรติด้วยชุดนี้นะคะเคยเคยทำวิวมาแล้วนะหมื่นหกวิวนะคะบอกก่อน
อะไรอ่ะ เออ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการ Harry Potter ค่ะเรามีโอกาสไป
อะไร
Warner Brothers Studio Tour Tokyo มา
ใช่
The Making Harry Potter
เออ
อ่า จุดเริ่มต้นเลย
ยังไง
นะคะวันนี้เราจะมา unbox แกะถุงของสะสมจากภาพยนตร์ดัง Harry Potter
วีแล้วคือเราก็ไปเสียหายกันคือเราก็ไปเสียหายหลายแสนกันมามาก
เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่ากระเทยท่านหนึ่งคุณนาท่านหนึ่งเคยบอกว่าถ้าคลิปนี้ถึงหมื่นวิวนะ
ว่า เออ เออ เออ
จะไปบอร์เนอร์บาร์เลยหาเรื่องเป็นเรื่องเลย
เออ คืออีน้าบางตัวก็อยากไปด้วยเหมือนกันแหละค่ะแหม
เอ อ
เออ
มามามาขออนุญาตเปิดถุงก่อนเลย
เออ อ่า
วิงการเดียมรีวิโอซา
เลโรซา
เออนี่อุ้ย
อุ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออ
ไม่สงสัยหน่อยเหรอใส่เสื้อบ้าน
กริฟฟินดอร์
กริฟฟินดอร์แต่ข้างในเป็นแบบอะไรอะงง
เออมาข้างในเหลืองๆวะ
เป็นลูกผสม
เออ
ผสมเลย
ไอดีอีตัวดอถอดออกไปเลยดอ
ถอดเลยเหรอ
ถอดเลย
โอเคก่อนที่จะถอดมันมีเรื่องราวนะทุกคนต้องบอกก่อนว่าเป็นการแบบซื้อของสะสมนะคะจากเล็กจากพวกเรานะคะที่เป็นแบบแฟนคลับของแฮร์รี่พอตเตอร์
ยังไง อืม อืม ใช่
เออคือมอนเพิ่งเข้าวงการ
เราติ่งอืม
ต้องบอกว่าเป็นคนที่ชอบดูมากถ้าใครได้ติดตามม่อนใช่ไหมคือเราเป็นคนชอบดูแต่เราไม่ค่อยจำแต่อีนี้ก็คือเป็นแฟนคลับท่านตัวยงท่านหนึ่ง
อืม เออจำอะไรไม่ค่อยได้ดอก อ่าเป็นเป็นเป็นแฟนคลับที่แบบชอบมากๆพูดอย่างนี้ว่าอย่าอย่าเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้รู้เยอะเท่าคนอื่นแต่เราก็แบบรู้พอประมาณหนึ่ง
เออ วันนี้ฉันเตรียมทรงผมมาเลย
อ่ะเล อ
เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
อันนี้เตรียมแล้วเหรอไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วก็มาอย่างนี้เลยแล้ว
แรงเกินคุณนานี่คือเส้นผมเนี่ยคืออยากจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไงแต่พอไปถึง
เออเออ
Warner Brothers ปุ๊บคือแบบ inner มันเปลี่ยน
เออ
มันอยากจะเป็นแบบว่า
เลือดใหม่อยู่บ้านหลังใหม่เป็นบ้านที่มีความเก่งฉลาดแต่ไม่โอ้อวด
เอ้ย เอ้ย
คืออารมณ์นั้นเลย
เออ เป็นบ้านที่แบบเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่สัตว์
โทคือก่อนเข้าไปอ่ะคือยังไงก็ต้องเป็นบ้านแบบกริฟฟินดอร์ตอนไป
เออ เราชอบแฮร์รี่
ตอนไปไม่ได้ทำการบ้านเลยไง
เออ
อีนี้ก็เลยมอบผ้าพันคอมาให้อันหนึ่ง
เออ
สะกดจิตตัวเองเลยว่าสันดานเราไม่ค่อยดีเลยเนาะเรามีความร้ายอยู่ในตัวงั้นขอย้ายบ้านขออยู่สลิธีรินละกันอยู่ไปอยู่มาคุณนะ
เออ
มันแบบอืม
ไม่ได้
ข้ามบ้านอีกแล้ว
เออแบบรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนบ้านที่ได้ขึ้นมากระทันหันเลยกูงงมาก
งั้นเปิดบ้านเลยได้ไหมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านนี้เลยค่ะเฮดาดาด
ไม่ใช่นะไม่อวตารอีดอก
ี อื
ตึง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 เพลงแฮร์รี่สัตว์ไม่ได้ไม่ได้เพลงแบบยั่วเซ็ก
ม นี เออ
เออ
ลาก่อนลาก่อนลา
เอาว่าวันเดอร์วันเดอร์
เหม็นขี้เจ็บมากเลยอะพ่อ
ยังไม่ได้ซักเลย
อ่ะอย่างที่เราบอกเลยตามชื่อปกคลิปเลยวันนี้นะคะเราจะมาแกะถุงของสะสมจากภาพยนตร์ชื่อดัง
เออ เออ
ดังตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงยุคปัจจุบัน
สิบกว่าปีแล้วก็คือยังดังอย่างนั้นดังอย่างนั้นเออ
ถูก
แก่ว่าถูกเลย
เออคือของม่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเออแฟนคลับมือใหม่ละกันเป็นคนที่ชอบดูเนาะแต่เพิ่งจะก้าวเข้ามาอยู่ในแบบแฟนคลับอะเออ
เออ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวดูความอีมือใหม่มันนะอีดอกเหมือนบับกูอะ
แต่ฉันมีแค่ถุงเดียวเองนะ แกมีสองถุงเลยอะ
มือสองถุงกูประกอบกันก็ไม่เท่ากับถุงเดียวของมึง
นี่ไม่เรียกถุงนะเรียกกระสอบ
เออ ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยถุงอันเนี้ยถุง
อ่ะโอเค
เออ
ต้องบอกก่อนว่าคือหลายๆคนที่ชอบแฮร์รี่เนี่ยก็จะมีแบบว่าเรื่องราวในการเลือกบ้าน่เกิดขึ้นเอออย่างพี่โบ๊ททำไมถึงเป็นเลือกบ้านสลิธีริน
เออ ใช อ่า คือจริงๆอ่ะที่เลือกบ้านสลิธีรินอ่ะไม่ได้เพราะว่าสันดานไม่ดี
ไม่สันดานก็ไม่ดีจริงๆสันดานไม่ดี
เป็นคนชอบงูมาก แล้วอีสัตว์ <laughs> มึงก็ไม่ควรอยู่บ้านดีค่ะ
เอออ่ะยังไงยังไงยังไง
แล้วคือเราอ่ะเป็นคนชอบเดโกมัลฟอยอ่ะแล้วก็ชอบงูมากๆแบบอะไรที่เป็นงูชอบแล้วอยากพูดภาษาฟาเซลได้เลยอยากอยู่บ้านนี้เออ
อ่า เอ อต้องบอกว่าเออมันจะมีทั้งหมดสี่บ้านเนาะแต่ละบ้านก็จะมีคุณลักษณะความสามารถต่างกันออกไป
ใช่ ถูก
เออคือตอนแรกอะม่อนอะเป็นแค่คนชอบดูเฉยๆ
ถูก
ฉันชอบแฮร์รี่ฉันก็ต้องอยู่บ้านแฮร์รี่อยู่แล้วนี่ไงเนี่ย
กริฟฟินดอร์
เออตอนแรกเลยเนาะไปไปมาๆก็รู้สึกว่าแบบจริงๆแล้วมันมีความร้ายอยู่ในตัว
เออ เออ
มันมีความร้ายอ่ะแบบร้ายกาจอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าโอเคเราอ่ะจะอยู่บ้านนี้แหละเพราะเรามีคุณลักษณะบางบางอย่างที่แบบเหมาะกับบ้านนี้เสร็จปุ๊บพอไปถึงโซนนี้โซนโซนซื้อของสะสม
เออ อ่า อ่าตรงตรงกับบ้านนี้ เออ
ก็มีความรู้สึกว่าโทนสีของบ้านหลังนี้มีความแบบ
ครึมครึมอ่า
เข้ม ครึมๆไม่ได้เหมาะกับเราสักเท่าไหร่เสร็จปุ๊บเราก็จะไปซื้อของบ้านกริฟฟินดอร์
เออ กริฟฟินดอร์
ก็มีความแดงแบบไม่ได้แดงฉูดฉาดมากก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบสีแดงอยู่แล้ว
อ่าไม่ถูกโฉลกสีแดง
ปรากฏว่ามีอยู่โซนหนึ่งค่ะตึงแสงแห่งธรรมมันส่องขึ้นมาคือบ้านนี้เลย
เออ
บ้าน ฮัฟเวอร์พัฟ
เอ้ยถูกแล้ว
ถูกไหมวะ เออบ้านฮัฟเวอร์พัฟคือ
ฮัฟเฟิลพับ ฮัฟเฟิลพับ <laughs> พูดถูกคำแรกอีกเดี๋ยวคำสองไม่ถูกแล้ว
คือมันดูมันเป็นเหลืองที่สวย
สวยเป็นเหลืองแบบมัสตาร์ด
คือมันเป็นเหลืองที่สวยมากทุกคน
เออ
แล้วคือมอนอะก็แบบถูกโฉลกกับสีดำสีขาวสีเหลืองสีทองสีส้มอะไรพวกนี้อยู่แล้วถามอีโบสเลยตอนแรกอีโบสอะมันหายไปแล้วนะอันนี้คือเล่าเท้าความนิดนึง
อ่าใช่ อืม เออเออเออ ท้าความ
ก่อนจะแกะถ้าใครไม่อยากฟังช่วงนี้สามารถกดกอได้เออแต่ถ้าอยากรู้จักเราก็ฟังแป๊บหนึ่ง
อ่าใช่
แล้วก็คือว่าถามอีโบสเลยแบบถามมึงบ้านสีเหลืองเนี่ยมันมีความหมายยังไงนะ
อืม
อืม
เอออีเบิร์ก็แบบมึงก็จะมีความเก่งนะแต่เขาก็จะแบบรักสัตว์ใช่ปะเราก็แบบเฮ้ยเราเป็นคนเลี้ยงหมาเราเลี้ยงหมามาแล้วสามตัว
อืม เออ
เนี่ยมันจะมีจิตใจเมตตาเฮ้ยเราเป็นคนจิตใจเมตตา
เออ
ลึกๆแล้วอะเราช่วยคนอื่นมาตลอดเลย
เออเออ
เรารู้สึกแบบเราอยู่บ้านนี้ได้
เออ
ถ้าคุณเป็นแฟนนักสะสมจริงๆอ่ะถ้าคุณรู้ตัวอยู่แล้วคุณซื้อได้เลยนะแต่ม่อนอ่ะเพิ่งเป็นแฟนคลับที่จะเพิ่งก้าวเข้ามาใหม่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราจะซื้อเข้ามาน่ะมันต้องมองแล้วชอบ
อืมอืม ใช่ เออ
มองแล้วสามารถสะสมต่อได้นานๆมองแล้วแบบเก็บได้จริงๆ
เออ
ไม่ไม่ใช่แบบสมมติแบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยลักษณะนิสัยของเราอ่ะจริงๆลักษณะนิสัยนิสัยเยโบสอ่ะควรจะต้องอยู่บ้านหลังนี้ด้วยซ้ำไปแต่โบสเขารู้แล้วว่าเขาเหมาะกับบ้านหลังนี้
อืม อืม ใช่ ใช่แล้วคือเราชอบไงเรามีความชอบแบบส่วนตัวว่าเออเราอยู่อันนี้แต่นิสัยเราอาจจะเป็นบ้านนี้แต่เราชอบบ้านนี้
เออ เออนิสัยของเราอ่ะ
เออ
บอกฉันบอกทุกบ้านจริงๆแล้วอ่ะฉันมีความกล้ามีแบบจริงๆเราเลือดผสม
เออ เออจริงๆเราเราเราอยู่ในทุกบ้านอะเอาจริงแล้วอะยกเว้นบ้านเรเวนคอร์เพราะเราไม่ฉลาด
เอ อ อีดอกอ่ะก็ประมาณนี้ก็เลยสรุปเลยว่า
เออ
confirm ว่า คุณนนไดมอนด์นะคะก้าวเข้าหมวกคัสสันเขาได้เลือกอีฉันแล้ว
เออ อาบอกคัสตาร์ดได้ข้อไปแล้วก็บอกว่าอืมลักษณะอย่างนี้เหรอ มีความน่าเหี้ยอยู่ <laughs> มีความทะเยอทะยาน
อุ้ยแรงมาก
มีจิตใจที่เมตตาถึงแม้น่าจะเหี้ยแต่จิตใจดีมากๆ
อีดอกย้ำเกิน ฮัมมา นี่อ่ะโอเคทุกคนมามามาเข้าเรื่องเข้าเรื่องนี้เลย
เออ เออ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  อ่ะขอบคุณไดมอนด์ก่อนเลยตื่นเต้นมาก
ต้องบอกว่า ใครที่ไป Warner Brothers แล้วเป็นนักสะสมนะไม่ว่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือแฟนคลับหรือคนที่เพิ่งเข้าวงการก็ต้องมีติดไม้ติดมือกลับมา
เออ จริง
อันนี้ก็เป็นกระสอบเล็กๆน้อยๆที่ได้กลับมา
กล้าบอกกระสอบเล็กๆน้อยๆดอก
แกะถุงอันแรกก่อนเลย
เออ
นี่ค่ะหาได้
ปรากฏว่าคือป้ายยังอยู่
ถูก
ป้ายไปไหนแล้ว
แป๊บนึงอธิบายก่อนนี่คือเสื้ออะไรที่เราใส่
อ๋อ อันนี้คือเป็นเสื้อแบบเขาเรียกยังไงเป็นเสื้อเชียร์กีฬาเสื้อลำลองอ่ะไว้แบบเชียร์ควิดดิชอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมากับคู่กับพวกผ้าพันคอที่ไว้สำหรับเชียร์อะไรอย่างงี้อันนี้ก็จะเป็นผ้าพันคอสลิธีรินโอ้
อ๋อ
ว้าว
เออเห็นพี่วศบอกว่าของพี่วศนี่เป็นรุ่นรุ่นรุ่นเก่าเหรอ
ใช่เป็นรุ่นเก่าก็คือดู
มันต่างกันยังไงอะดูยังไง
ไม่จริงๆอ่ะมันมันคือเสื้อรุ่นเดียวกันแต่ว่าตัวสกรีนอันเนี้ยมันจะแบบแต่ละปีอ่ะมันเหมือนมันจะเปลี่ยนโลโก้นิดหน่อยคือของฉันน่ะยังเป็นแบบตัวโล่เหมือนเดิมแต่อันเนี้ยมันจะเริ่มเป็นแบบเห็นว่าเป็นตารางตารางสีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อ่า โอ้โหแล้วนะพี่ถ้าเกิดแบบว่าเรามีโอกาสไปแบบไปเมืองหนาวๆเนาะคือมันสามารถใส่ต่อยอดได้นะไม่ใช่ซื้อมาเก็บมันจะใส่ได้คุณขา
ใช่ แกตัวเนี้ยหลายปีแล้วนะที่ฉันได้มาได้มาประมาณช่วงโควิดระบาดรอบแรก
กี่บาทกี่บาท
ตัวเนี้ยฉันได้มาจะบอกว่าฉันได้มาฟรีของแท้ซึ่งฉันไม่ได้ให้ฟรีหมายถึงว่าฉันไม่ได้มาฟรีแบบว่าได้จู่ๆก็ได้ฟรีฉันมีข้อแลกเปลี่ยนกับรุ่นพี่คนหนึ่งฉันอะทำพวกงาน handmade ขายแล้วพี่เขาขอมาว่าให้ทำไม้กายสิทธิ์ให้เขาอันนึง
อ่า
ฉันก็เลยทำไม้กายสิทธิ์เพื่อแลกกับเสื้อตัวนี้มา
เลิ อ่ะแต่ของม่อนนี้เนาะคนที่เพิ่งเข้าวงการเสื้อของจาก
ก็เลยได้มา เออ Warner Brother อ่า
อ่าเสื้อตัวนี้นะคะมีมูลค่า แปดพัน เยนค่ะ หรือเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ
หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
บาทประมาณนี้ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ไม่ได้แพงมากนะ
อ่ะยี่สิบบาท
มาแกะของสะสมชิ้นต่อไปเลยดีกว่า อันนี้คือแกะมาใส่แล้วนะฮา
ว้ายตื่นเต้น อุ้ย
ดา
แกมันเป็นเหลืองนวลเหลืองอ่อนมาก
อุ้ยแกเจ็ดของจริง
แกสีมันเหมือนผ้าของ Newt Scamander อ่ะเออพูดได้
เอ อ ทุกคนสวยมากอ่ะ
สวยจริง
แกฉันตาถึงเนาะฉันบอกแล้ว อันนี้นะคะอยู่ที่ราคา สี่พัน เยนค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยหกสิบ บาท
เห็นไหมไม่ถึงพันสวยมากอันนี้สวยอันนี้สวยจริง
เออราคาดีมาก งั้นเอาใส่กล่องก็ได้ อีกอันหนึ่งแล้วกันอุ้ยไหนก็มาของฉันแล้วเนาะ
เออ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 
หนึ่งเออ
เดี๋ยวใช่ไหมแก
หนึ่งสองสามทาดา
โอ้ย
นี
อันนี้เป็น่เสื้อยืดแก
ดูด้านอ่ะดูด้านหน้าก่อนด้านหน้าก่อนแล้วกัน
ดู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 ด้านหน้าดูด้านหน้า
ด้านหน้ามีอะไรบ้างพี่โบ
ด้านหน้านะคะก็คือเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อของบ้าน Hufflepuff นะคะจะแบบเอกลักษณ์ของเขาเลยคือจะเป็นตัวสีเหลืองเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะตัว
ขอแย่งพูดตรงนี้ ในฐานะฉันอยู่บ้านหลังนี้คือสัตว์ประจำบ้านของบ้านหลังเนี้ยก็คือน้องหนู
เออเออ ตัวอะไรตัว หอมไหมแกสิ
สากูนี่
กูจะสาบ อีสัตว์
เอ็กซ์เพรสโซ่
ตัวนี้คือตัว badger ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่ใช่หนูหรอมันเหมือนหนูอ่ะ
badger จะเป็นตระกูลเกี่ยวกับพังพอสกังอะไรแบบนี้อ่ะ
อ๋อ หนูเพิ่งหนูเพิ่งเข้าวงการตะกี้ใครอย่าว่าหนูเลยนะหนูแพ้หนูชอบเฉยๆอย่าว่าหนู
แก เห็นตัวแบบนี้ตัว badger เป็นตัวที่น่ารักนะแต่ว่าไม่มีสัตว์นักล่าอะไรทำร้ายเขาได้อ่าเพราะชีดุมากได้อะไรได้
อ่า ข้างหลังข้างหลังแม่นี่ตะโกนไปเลยค่ะ
เออ อ่าเป็นตัว badger ที่แบบว่าตะโกนเขียนว่าเขียนว่าอะไร
แล้วก็เขียนว่า Hufflepuff ค่ะ
เออพูดอีกที
Hufflepuff ค่ะ
จำไม่ขึ้นใจว่า
Hufflepuff ค่ะ
มึงรู้ป่ะตอนที่มันบอกว่ามึงกูอยากอยู่บ้านเหลืองๆในบ้านเลยนะฮับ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 เฟอร์กับแบบมันพูดมั่วมาก
อ่ะ สงสัยไหมว่าทำไมถึงเอาอันนี้กลับมา
ทำไม
คือไหนๆเราก็มีโอกาสซื้อของสะสมแล้วฉันอยากซื้ออะไรที่มันรู้สึกว่าสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้คือมองว่าอันเนี้ยคงไม่มีใครมาใส่ทุกๆวันเหมือนมึงหรอก
จริง เออ เออเออ
เอออีนี่มันบ้าไงมาใส่ทุกวัน
ไม่ได้ใส่ถูกป่ะ
ฉันมีอีกนิดนึง
อะไร
ไหนๆเราก็เชียร์กีฬากันแล้วใช่ไหมหนึ่งสองสามท้าดา
เออ อุ้ยอย่าเห็นมันเอาจริงป่ะดูอ่ะดู
ว้าว เชียร์กีฬาไง
ไอเชียอีหลายซ้อมตกนรกอีหล่ะ
แรงมาก
อีบ้า
อันนี้นะคะมีมูลโอ้โหเอาเรื่องว่ะ
โอ้อะไรวะเท่าไหร่วะ
อันนี้นะคะมีมูลค่า สามพันสองร้อย เยนค่ะเพื่อนๆคุณนา
อ่าเอ้ยแถบสวย
ใบละเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทคุณนา
ไปไงดาวเปป้าเออ
เก่งมากอยากเห็นอะไรอีกคุณนา
เยี่ยเยอะมากอะ
อยากเห็นอะไรอีก
อะไรมึงเอาอะไรมาอีกอะ
อุ้ยอันนี้ขนม
อุ้ย
ทาดาอุ้ย
เฮ้ย
กูเพิ่งรู้กูซื้อขนมมาด้วยมาตั้งกี่อาทิตย์แล้วอะแล้วเพิ่งรู้ว่ามันอยู่ในเนี้ย
เสียปะวะ
คุณนา
นอกจากของสะสมแล้วเขายังมีขายพวกขนมอีกด้วยเออ
ขอบคุณค่ะ เออขนมอะไรนะ
มึงแกะเลยเหรอ
เอาไม่เอาไม่แกะก็ได้เอาวางไว้ก่อนอ่า
เออ เอ
ประกอบประกอบปะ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 ทาดา
อ
อันนี้ค่ะไม่ได้ไปบ้านใดเลย อันนี้คือเสื้อของ HarryPotter เล
โตเกียวด้วยเห็นไหมเป็นคำว่าโตเกียวใหญ่ๆเลย
ย อย่างที่บอกเลยเพื่อนๆคือ
อุ้ยมันสกรีนมันสวยมากเลย
ทูสวยมากอีดอก คือฉันอะอยากได้เสื้อที่มันสามารถมาใส่ในชีวิตประจำวันได้
ชีวิตประจำวันได้
ซึ่งอันนี้เป็นสีดำแล้วก็ออกแนวแบบ
ใช่
oversize street street หน่อย
oversize
มันจะมีความเป็นไหล่ตก
ใช่แล้วก็
ก็เลยหยิบมา ไม่แล้วนี่เขาก็ให้ความสำคัญกับป้ายเหมือนกันนะเห็นปะ
ใช่
เออ
ป้ายก็คือแบบมันเป็นสัญลักษณ์แบบว่า
ถ้าอย่างผ้าพันคอดูนี่เขาจะเป็นแบบประทับประทับโอ้โห
ใช่มีตาประทับอะไรอย่างงี้หุ้ยแกสวยมากตัวสกรีนอะอะราคาตัวนี้กี่บาทครับพี่ม่อนขา
อยู่ที่ แปดพัน เยนค่ะก็พันเก้า
อุ้ยแปดพันเยน อ่ะประมาณพันเก้าอุ้ยอันนี้สวยจริงอ่ะดูข้างหลังนิดนึ
อื ม อุ้ยแล้วดู texture พี่โบ๊ทมันนูนขึ้นมา
ง ใช่มันแบบมันเป็นสกรีนนูนแกไม่ได้สกรีนโวเบ้นะโว้ย
ใช่ตาแกแล้วต้องเอา
เป็นประเภทเดียวกันแต่ว่าคนละลายอะดึงมานิดนึง
อ่ามามา แกะถุงพี่โบ๊ทบ้างมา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 ค่ะว้า
อุ้ย
ย อุ้ย
นี
อุ้ย่ ถูกต้อง
เห็นป่าว่าความเป็นแบบพี่โบทอะเออ
ความงูความกะโหลก
ไม่คือชอบชอบเสื้อตัวนี้ก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ของตามารสัญลักษณ์ตามารตรงนี้ถ้าทุกคนจะคุยก็คือมันจะอยู่ที่แขนแขนข้างซ้ายของผู้เสพความตายผู้เสพความตายทุกคนจะมีรอยสักนี้อ่ะ
อ๋อ ของวอดมอ อ๋อ อ่ะชิ้นต่อไป แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาอย่าง
อันนี้ภูมิใจมากสะเป็นนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่เลือกบ้านหลังนี้
เออ
หลับตาสิหลับตาหลับตาตึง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 ทาดา
อุ้ยสวยมาก
อันนี้เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่เลือกบ้านหลังนี้อย่าเพิ่งพูดกิมมิคให้ดูสีก่อนขออนุญาตใส่เลยได้ไหม
แก สวยมากเสื้อตัวนี้นะคะจะเป็นเสื้อคลุมในระหว่างการเรียนเนาะเวลาบอกเขาใส่ชุดนักเรียนแล้วเนี่ยเขาจะใส่ผ้าคลุมอันนี้คลุมเข้าไปอีกทีหนึ่งจะสามารถปักชื่อได้ด้
เอออุ้ย
ว ย
แป๊บนึงนึงถูกต้องไหม
ถูกต้องไหมอุ้ยมีความแบบนักเรียนเวทมนต์เวอร์
เอาโอเคแล้ววะ
เออเป็นไรอ่ะ <laughs> สวยมาก่ขอดูให้ดูปักชื่อดี
นี นี่จะบอกว่าใครที่ซื้อที่สตูดิโอนะเขามีเอ่อฟรีสำหรับการปักชื่อให้ด้วยนะครับก็จะได้ประมาณแบบแถวหนึ่ง
เออเออ ในการปัก ใช่ รอประมาณสิบห้านาทีอ่ะ
ใช่ก็มันก็เลยปักเข้าไปว่าเออ diamond นะคะเป็นความแบบอักษรก็จะเป็นอักษรที่อยู่ในภาพยนตร์
ไดมอนด์เอ อ
HarryPotter แหละคล้ายๆกัน
จะเป็นฟอนต์เป็นฟอนต์ฟอนต์คล้ายๆกันนะ
อืมอืม
อุ๊ยมันเต็มอุ๊ยมันเต็มมันเต็มเออมึงห่อไว้เลยนะไอสัตว์เอาให้ร้อนเออเสื้อคลุม
อืม เสื้อคลุมนี้นะคะมีมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน เยนค่ะ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเออคือ
อ่าประมาณนี้แต่ที่ไทยขายสี่พันกว่าเลยนะเสื้อเนี่ย
คือค่าเงินที่เราไปอ่ะมันเออเอายี่สิบสี่ศูนย์จุดยี่สิบสี่นะคูณประมาณนี้เลย
เออ ใช่
อ่ะมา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 ถึงไหนแล้ว
เออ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 
อันนี้อันนี้นี้ไปอีกหนึ่งอันท้าดา
โอ้ยพี่บอกว่ามีเราบริหารการอยู่ไหน
มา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 อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโปสเตอร์หรือว่ารูปถ่ายที่เราไปร่วมกิจกรรมในเอ่อ
อ่า
Warner Warner Studio Warner Brother Studio นั่นเองเนาะนี่อันแรกเลย
วอเดอร์บาร์ เดอร์ อ่า มันก็จะให้แบบเล่นกิจกรรมพวกถ่ายรูปแล้วก็แบบเอฟเฟกต์ขี่ไม้กวาดอะไรต่างๆเออ
ขี่ไม้กวาดหายตัวนู่นนี่นั่นนะฮะนี่เลยเปิดให้ดูเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นรูปให้นี่เป็นการขี่ไม้กวาดกับรถอะไรนะนี้รถบัส
อ่าอันนี้เขาแต่งรูปให้เลย อันนี้จะเป็นรถบัสที่จะพา HarryPotter ไปร้านหม้อใหญ่รั่วเนาะจะเป็นรถที่แบบว่าเอาไว้รับพวกพ่อมดแม่มดสัญจรนะในในโลกทับปกติ
อ่า เอออันนี้ก็สามารถทำท่าฟรีสไตล์ได้เลยส่วนอีกอันนึงเขาจะบอกเลยว่าต้องเซตท่านี้เท่านั้นอีกอันหนึ่งที่โบ๊ทมา
ใช่ อืม หนึ่งสองสามอ่่าเดี๋ยวก็จะเป็นรูปตอนรูปแบบตอนเราจับลูกควิสดิช
หาได นี่ เออมามามาต่อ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  อะไรอีกนะหมดฉันหมดแล้วนะ มันจะหมดแล้วแหละพี่โบ๊ท
มีฉันมีอันนี้อีก
วายมึงจะไม่หยิบอะไรของมึงมาเลยเหรอ
นี่ไงฉันมีอีกฉันก็จะบอกจะหยิบโอเค
มึงหยิบของมึงมาสลับกันบ้างสิมามามา
อ่าของฉันจะมีกระเป๋าทั้งหมดสองใบ
เอ
แต่ว่าหยิบไปแล้วก่อนเราก็ต้องขาดประตูแห่งความตายไม่ได้ก็คือประตูห้องแห่งความลับที่เป็นกระเป๋าเออ
อ ว้า เอออันนี้ได้ใช้ยังเนี่ย
ยังเนี่ยป้ายังอยู่
เฮ้ยกี่บาทคุณนะ
ตัวนี้นะคะเห็นว่าป้าก็จะแบบแบบเดียวกับพี่มอนตัวนี้ได้มาราคาใน หกพันสี่ร้อย เยนค่ะ
อ๋อประมาณพันหกพันห้า
เออ อ่ะประมาณนั้นประมาณพันเออพันหกพันห้าใบต่อไปก็ต้องเช่นกันอุ้ยจะหมดแล้วเนี่ยไอ้
เออ ไวเนาะ
หาดา
อุ้ยอุ้ยเหมือนแกะกล่องแบรนด์เนมเลยคุณแม่
ใช่แกเดี๋ยวดูมันจะแบบแบบกระเป๋านักเรียนอ่า
ทุกอย่าง เออเร็วเร็วเร็วอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้ว Hermès ปะเนี่ย
โอ้
ว้ายอุ้ยสวยมาก
ย แกแล้วมันมีลูกเล่นเว้ยเขาให้มาสองสายใช่ปะสามารถห้อยได้แบบนี้กับฉันห้อยแบบอย่างเงี้ย
ยังไงคุณอา อ๋อพายข้างหลังพายเป้
ใช่เป็นแบบกระเป๋านักเรียนใช่แล้วก็หนังอะดีมากแล้วประเด็นเว้ยอย่างที่พี่ม่อนบอกเลยเวลาเราจะซื้อของสะสมอะไรที่บ้านของเราต้องใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
อุ้ยเก๋ ถูกซื้อมาตั้งโชว์เฉยๆมันเรายังไม่ได้รวยขนาดนั้น
ใช่ แก ละสีมันแบบฉันใช้เนี่ยฉันทุกวันเนี่ยฉันใช้เลยเนี่ยฉันใช้แขวนพวงกุญแจอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใส่ได้เยอะมากเลยนะราคาเท่าไหร่พี่โบ๊ท
เขียว อันนี้ได้มาราคา แปดพันแปดร้อย เยนค่ะ สองพัน กว่าบาทค่ะตกประมาณนั้น
อ๋อ อันนี้เลยข้างๆไหนก็มาแล้วนี่คืออะไรคุณนะ
เอออะไรก็คือพวงกุญแจที่ฉันซื้อมาแค่อันเดียวแกแล้วแบบมันเป็นลูกเล่นได้เห็นปะเออมันหมุน
อุ้ย อ่าอ่ากี่บาทกี่บาทพวงกุญแจนั้น
หนึ่งพันห้าร้อย เยน
อ๋อถูกถูก
อ่าถูกไม่ได้แพงมากก็หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เออใช่ใช่นะฮะอ่าไหนๆยายโบ๊ทก็มาแวะเรื่องของพวงกุญแจแล้วนี่เลยค่ะ
เออ ว้ายเออจะบอกว่าพวงกุญแจเขาให้ถุงมาด้วยนั่นแหละ
ฮาดา นี่เลยนี่แหละนี่แหละนี่แหละอันนี้ก็เป็นเสื้อคลุมนี่ไง
โอ้ย อ่าอันนี้ก็ใช่
ของบ้านฉัน
อันนี้ก็เป็นแบบเป็นพวงกุญแจ enamel อ๋อแล้วก็แบบเป็นรูปเสื้อคลุมของบ้านพัฟพับทำไม
แต่มีข้อเสียนะ พวงกุญแจทุกๆบ้านเลยอ่ะจะมีแบบรอยแบบเลอะๆขีดๆข่วนๆหน่อย
เออ
อันนี้เพื่อนๆต้องทำการเลือกกันดีๆเพราะว่าเป็นทุกอันแกเอาหาอันที่มันเป็นน้อยที่สุดอันต่อมาค่ะพี่โบ๊ทชาดา
เลือกดีๆ เฮ้ยอันเนี้ยฉันชอบมากคือฉันอะถ้าฉันมีฉันจะเอาแบบใส่กระเป๋าแบบเจาะเจาะเข้าไปตรงหนังหรือเจาะตรงกระเป๋าผ้าอะไรอย่างงี้ได้เลยนะ
อ่า อันนี้มันสื่อได้สองแบบนะจะเป็นตัว
อ่า
H ที่แบบว่า Harry Potter ก็ได้หรือจะเป็นแบบ
เออ
Hufflepuff ก็ได้
ใช
น่ี่น่ารักน่ารัก
เฮ้ยอันนี้เก๋อันนี้เก๋
แล้วว่า texture จะเป็นแบบความแบบเป็นขนน่ะอันนี้ก็อันนี้พันแปดเยนค่ะ
ฉันชอบ เออ
อันสุดท้ายแล้วเว้ยนี้ชอบมาก หนึ่งสองสามนี่แหละนี่แหละนี่แหละเป็นไงล่ะ
อุ้ย แกมันเหมือนแบบตาแลมโบกินี่อะไรอย่างเงี้ยเออมัน้แบบ
โอ อันนี้อยู่ที่ สองพัน เยนค่ะทุกค
โอ้ยอันนี้ดีอันนี้สวยอันนี้แบบอันนี้เลิศ
น มาค่ะทุกคนนี่เลยล้วงมาค่ะนี่หนึ่งปรึ้ง
อุ้ย อ่าอันนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันอันนี้ซื้อมาเหมือนกันมามาแกะพร้อมกันแกะพร้อมกันซื้อมาเหมือนกัน
เออ ได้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 ไม่จะบอกว่าพอหลังจากที่เราตกลงเลือกบ้านได้แล้วอะอันนี้บ้านไม่ได้เลือกเรานะเราเลือกบ้าน
เออ เออ
<laughs> เราก็จะต้องมาเก็บแบบไม้กายสิทธิ์นะคะ
อ่า ใช่ อุ้ยแล้วไปร้านโอลิเวนเดอร์มาแล้วเราก็ถือบัตรกายสิทธิ์มาเออ
เอ อ <laughs> พี่ดอกนี่แหละนี่แหละ
ควาย มันเป็น feel ว่าแก
เออ
แบบว่าคิดดูถ้าแกมีเพื่อนที่ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยกันเนี่ยแล้ววันนั่งทำอะไรอย่างมันมีความสุขนะเว้ยฉันน่ะเคยคิดอย่างหนึ่งเว้ยแบบอันนี้เมานิดนึงขอโทษนะที่ออกนอกประเด็นอยากแบบว่าสร้างตี้แล้วก็แบบว่าดูแฮร์รี่พอตเตอร์แต่ภาคหนึ่งถึงภาคเจ็ดภายในวันเดียวนั่งกินขนมนั่งใส่ชุดเดียวแล้วก็ดูไปเรื่อยๆน่าจะฟินนะเออ
เออ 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 เปิดเลยใครจะเปิดก่อนทีเลยพร้อมกันเลยได้เลยค่ะ
เปิดเลย เปิดพร้อมกัน ผิดด้าน
ก็บอกแล้วคุณเข้าวงการเนาะ
เออ
<laughs> หนึ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอใช้ก่อนจะไปอาบัตเดอร์เบิลโอ้ยขอสีเหมือนกันเป็นสีของอาจารย์สีม่วงอันนี้จะเป็นของเซเวรัสสเนปนะคะอ่ะ
่ง อ่าอันนี้เป็นของเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ไปด้วยกันขอยืมเขามาเปิดด้วย
เออเออ อ่ะแต่แป๊บนึงอันนี้อย่าเพิ่งเปิดเปิดนี้ก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ทีละอันไง
อ่าอ่าแม่
โอเคอันนี้ว้าวอันนี้ก็จะเป็นแบบกระดาษห่อมาอย่างนี้เออ
ว้า ว ว้าว
อาบาดับเบิลดอจริงๆอ่ะมีทั้งหมดสองไม้นะก็จะมีไม้ในแฟนตาติกบีกับไม้ที่เป็นเอลเดอร์อ่า
อุ้ ย โอ้ดูจริตการจับด้วยค่ะ
แล้วก็จะมีชิปตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นกระดาษที่บอกกำกับไปว่าเออแบบของสตูดิโอญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้อ่า
ของแท้ ตัวนั้นอย่าทำหายนะครับเป็นการการันตีเผื่อใครอยากจะปล่อยต่อมามาต่อมาจากอันนี้บ้างนี่ละนี่ละอุ้ยชิปเกือบหล่นหายนะคะ
เออ โอ้ย อันนี้เป็นไม้ของอาจารย์เซรัสสเนปนะคะ
อืม
น้ำหนักดีมากแล้วเป็นไม้สีดำอ่ะหุยไม้หนักจริงอันนี้เป็นของไม้ของท่านศาสตราจารย์เซรัสสเนปนะคะแล้วก็ไม้กายสิทธิ์อันนี้นะคะจะมีแบบความตำนานมากรายละเอียดของไม้ก็คือจะเป็นไม้ที่สีดำนะคะแล้วก็ตรงด้ามเนี่ยก็จะมีแบบลายอะไรแปลกๆสักอย่างหนึ่งเนาะเออ
อ่ะพี่บูธลองพูดสิ มึงช่วยเร่ง speed หน่อยได้ปะกูร้อนมากเลยตอนเนี้ย
โอเคได้ได้ได้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
<laughs> ร้อนมากเลยอะจะมีคนโกรธไหมที่จะแบบว่าขอถอด
โกรธกูโกรธมึงแล้วเนี่ยอีดอก
อ่าอันนี้อันหนึ่งอาใส่ถุงไปเลย
เออ อ่ะ ขอมีนักสาม
ต่อเลยเหรอ
สีม่วงเออต่อเลยอันนี้ก็เป็นไม้น่าจะไม้เดียวกันอาบัตดับเบิลดอ
จริงเหรอ
ใช่เป็นไม้
ไม่ใช่อันนี้ชื่อว่าเซอร์บริกไดโจรี
ใช่ เอ๊ะ อ้าวเธอไม่ได้ชื่อ เซดริกดิกอรี่ ไม อ่าอ่าอุ้ยสวยจริงไม้เซดริกดิโครีน่แล้วก็น้ำหนักดีมากเลยนะคะน้ำหนักแบบ
อาดานี เอ อไม่จะบอกว่า
อืม
คือส่วนตัวนะไม่ได้ชอบไม้นี้แต่แค่รู้สึกว่าในเมื่อเราอยู่บ้านเขาแล้วอะแล้วเราก็เลือกเขาเป็นเขาเป็นผัวเราเนาะเราก็ต้องมีตัวแทนเขามาอยู่ในแบบข้างกายเรา
เออ เออ ก็คือต้องซื้อไม้ผัวนั่นเองเออ
ทุก
นี่กูยังไม่ซื้อไม้เดโกเลยนะเพราะกูไม่ชอบดีไซน์ไม้เดโกแต่ว่าเดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวต้องมีอ่า
อ่ะ อ่า อ่าเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะนี่
เดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวต้องมี
เอ๊ะอันนี้ลืมบอกราคาเลยเนาะ
เราจะบอกว่าไม้อ่ะจะอยู่ที่ สี่พัน บวกหมดเลย แต่หมายถึงว่าสี่พันเยน
สี่พันเยนหรือสี่พันบาทอ่า
สี่พัน เยน สี่พันบวกหมดเลย ถ้าไม้หายากๆหน่อยจะ สี่พันเก้าร้อย ถ้าไม้แบบไม้ทั่วไปจะ สี่พันห้าร้อย
อ่าอีกหนึ่งค่ะอันคาถาดาล้วงมาอีกแล้ว
ประมาณนี้อ่ะ โอ้ย
เพิ่งเข้าวงการนะเห็นปะล่ะ
อันนี้อะไรอ่านชื่ออ่านชื่อก่อนใช่ว่า
อันมึงจะให้กูโกะตลอดเลยแกลองเดาแกลองเดา
ไม่ใช่ว่า อาบาเดบดอ
ว้าวถูกต้องค่ะ
เออ
งั้นเราก็จะไม่พูดอีก
เพราะฉันจำได้ว่าฉันอ่ะเออมันซื้อไม้เดียวกับฉันอยู่บอกว่าตอนนั้น
คือเยโบเขาพูดว่ามึงมึงมีไม้ที่แรงที่สุดในเวทมนต์ครั้งแรกพร้อมกูเลยนะอีดอกนี่ถ้าเราใครเคยดูคลิปเออแกะกล่องแฮร์รี่อ่ะคือม่อนก็จะบอกอยู่แล้วว่าม่อนชอบไม้นี้ที่สุด
เออ เออ อืม อ่าใช่อันนี้สวยอันนี้สวย
เออมันมีความเป็นศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ดูแบบขลังทรงพลังดูชนะที่สุดแล้วอ่ะอ่า
เออ อ่ะเรามาโชว์ไม้สุดท้ายพร้อมกันเลยไหม
ได้ หนึ่งสองสาม
สองสาม
นี
เอ้
่อุ้ยสีดำเหมือนกันเลย
ย ใช่แต่ว่าดี
อุ้ยฉันรู้แล้วฉันรู้เลยไม้ประจำบ้าน
เออจะเป็นไม้ประจำบ้าน
นี่ขอบดูขอบนี่อีเหลืองกับอีเขียว
จะเป็นไม้ประจำบ้าน เออ แล้วก็ประเด็นกล่องนี้นะคะปกติทุกกล่องฝากล่องจะไม่มีสกรีนนะแต่ว่ากล่องนี้จะพิเศษเพราะว่ามันเป็นคอลเลคชันใหม่นะก็จะมีสกรีนทั้งหลังกล่องแล้วก็หน้ากล่องแกะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
นี
ถึงหรือห้้าเดี๋ยวนะอ่ะ
โอ้ ยอ่ะ
เปิดมาจะเจออันนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าไม้กายสิทธิ์เนี่ยได้ inspiration มาจากอะไร อย่างของฉันอ่ะคือจะได้มาได้ inspiration มาจาก Horcrux ซึ่งไม้เธอกับไม้ฉันก็เป็น Horcrux เหมือนกัน รู้ไหม Horcrux คืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> Horcrux ก็คือเป็นพวกของต่างๆที่วอลเดอมอร์นะคะ ได้แยกวิญญาณไว้อ่าทั้งหมดเจ็ดสิ่งด้วยกันรวมไปถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยเนาะอ่ะ
อ๋อ เปิดมาเลยค่ะ
เปิดเบาๆอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยสวยมากอุ้ยสวยมาก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตอนแรกอะที่ฉันตัดสินใจอยู่บ้านเนี้ยฉันภูมิใจแล้วนะเพราะไม้เนี้ยสวยมากคือฉันชอบมากฉันหยิบใส่ถุงมาแล้วแกจำได้หรือเปล่า
เออ เออ เออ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  จำได้จำได้
แล้วพอมันมาเจออีนี่แหละมันถึงไขว้เขว
เออ
ก็เลยเอาอันเนี้ยไปเก็บก็เลยตามหาอันนี้
อ่าอุ้ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เนี่ยสวยมาก
โอ้
ด้ามดีมากแก จะเป็นเหมือนทองคำแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไม้แบบว่า
โอ้โห ฉันชอบจริตการสลับมือของแกมากเอาใหม่ซิหนึ่งอื้อหื
จะ วึ้งไม้กายสิทธิ์นี้เลือก
อ
diamond นะอ่าความสัมผัสที่สัมผัสได้
ฉันชอบอันนี้มาก
อันนี้จะเป็นไม้ของซาราซาเซริเทรินนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมเลยอย่าง ก็จะได้ inspiration มาจากอ่าตัว Horcrux ที่เป็นจี้ซาราซาเซริเทรินก็คือตัวจี้เนี้ยมันจะเป็นผลึกสีเหลืองเขาก็เลยเอาผลึกเนี้ยมาทำเป็นตัวด้ามเนาะแล้วก็จะมีงูพัน แล้วก็มีความแบบสีเขียวๆแล้วตัวด้ามตัวไม้แกนนะคะ ก็จะเป็นสีดำเซอร์ไพรส์กูอีกแล้วนะ
อันสุดท้ายค่ะหนึ่งสอง
ซ้ำ
นี่แหละ
โอ้ย โอ้ย
เป็นปอกใส่ไม้กายสิทธิ์ค่ะใช่ไหม
ต้องเต็มตัวแล้วว่ายืนยืนสียืนสีเออ
ยังไงยังไงแม่ยังไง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 
อันนี้ก็เป็นแบบว่าตัวปอกใส่ไม้แก้สิก็จะเป็นแบบเอาไว้ไม้แบบพกพาสำหรับนักเรียนเนาะ
อ๋ออย่างนี้เหรอสมมติว่าเหน็บตรงนี้
เออแล้วเขาก็จะแขวนเหน็บตรงนี้หรือว่าจะเหน็บใส่กระเป๋าเดินทางอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วก็นี้เขาก็จะเปิดอย่างนี้แล้วก็เหน็บไม้แก้สิครับอันนี้เอาออกมาก่อน อันนี้เป็นอันนี้เป็นการ์ดตัวอย่างอันนี้จะเป็น
โอ้ตัวอย่าง ของสเนป
เอ้ยเก่งมาก อันนี้คือที่เป็นไม้ของสเนปเพราะว่ามันเป็นเขาซื้อเขาไม่ได้ซื้อมาของบ้านฮัฟเฟิลพัฟนะอันนี้เขาซื้อของไม้ของฮอกวอตส์
อ่าใช่ฉันเลือกเป็นแบบว่าอันใหญ่มาเลยฮอกวอตส์
อ่าใช่ ใช่ฮอกวอตส์แล้วก็เป็นไม้ของโรงเรียนแหละก็คือใส่ได้ทุกไม้อ่ะแล้วเขาก็จะเอาไม้เสียบเข้าไปอย่างนี้
อ่านี่แหละนี่แหละ
ชุบ เพื่อพกพาไปไง แล้วก็แบบมันอยู่ข้างอะไรอ่ะเออ
ไม่แล้วชอบมีตัว H ไงก็เลยเลือกเป็นแบบว่าเราของโรงเรียนมาเลยไม่ไม่ต้องเอาของบ้าน
สวยสวย เออเออฮอกวอตส์หมดแล้วอุ้ยเป็นไงล่ะของจุกป้าจุกอกมาก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว และนี่ก็คือทั้งหมดค่ะของสะสมของเราวันนี้ค่ะ
เลอ
เป็นไงล่ะเสียหายหลายแสน
หลายแสน
เออนี่
เดี๋ยวเราต้องมีนัดแบบว่าใส่อะไรแบบนี้แล้วเราก็ไปเดินข้างนอกบ้างนะ
ของม่อนเนาะคร่าวๆบิลแรกเนี่ยหมดไปอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย เยนกับบิลแรกนะคะ อีกบิลที่สองเป็นในส่วนของเอ่อพวงกุญแจเนาะหมดไปทั้งหมดหกพัน
เออ
เยนค่ะทุกคนนี่ประมาณนี้เดี๋ยวบวกลบให้ของแกล่ะคร่าวๆจำได้ไหม
บิลแรกของฉันเลยก็คือเป็นตัวไม้เอลเดอร์เนาะไม้เอลเดอร์คือไม้นี้หมดไปที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ เยนนะคะอันนี้คือบิลแรกเราซื้อตื่นเต้นไงซื้อของฝากตอนที่โซนรถไฟพอดีเออ
เออ
แล้วก็ส่วนที่สองนะคะอันนี้คือซื้อในยอดบิลใหญ่อันนี้หมดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ เยนอ่า
อ่า
แล้วก็บิลที่สามที่เราไปซื้อพวงกุญแจรอบที่สามเราก็จะหมดไป
อ่า
หนึ่งพันสามร้อย เยนค่ะเราซื้อมาอันเดียวพอดีใจแล้ว
อ่า ไหนไหนขอดูขนมหน่อยสิเสียหรือยังเนี่ย
เออ
คือนี่ก็ลืมไปเลยไงคือกะว่าจะมาแกะครั้งเดียวเลยกับตอนเจอกับเยโบสหนึ่งสอง
สองสาม อุ้ย
พาดา นิ้วแพ็กเกจจิ้งดีเนาะใส่ใจมากขนมทุกญี่ปุ่นของ
จิ อาจริงเออ
ขนมทุกอันของญี่ปุ่นคือใส่ใจรายละเอียดหมดเลยตั้งแต่กล่องยันถุงและรสชาติ
ชม อุ้ยหน้าแฮร์รี่พอตเตอร์อร่อยไหม
อืม มันเหมือนขนมไอ้กล่องกล่องแดงๆของเราอ่ะ
อืม
อะไรแดงๆอ่ะของขวัญปีใหม่อ่ะ
คุกกี้กล่องแดง
เออคุกกี้กล่องแดงที่เป็นทหารอ่ะ
อืมอืมอืมเออเหมือนเลยเหมือนเลย
และนี่นะครับคือทั้งหมดที่เราได้มาจาก
Water Butter ค่ะ
สตูดิโอนะฮะทัวร์โตเกียวนั่นเองเนาะ
อ่า
ก็คือใครที่เออกำลังตามหาของเหล่านี้อยู่ก็สามารถไปได้
อืม ใช่
เพราะว่านอกจากที่จะได้ซื้อของแล้วก็ยังได้เห็นแบบบรรยากาศในงานเสมือนจริงมาก
อืม มันอินน่ะแกมันได้รู้ว่ากว่าเขาจะถ่ายทำกว่าเขาจะเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งขึ้นมาเขาต้องมีวิธีคิดหลายอย่างมากเลยนะเออ
อ่า คือถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหรือว่าอยากจะเสริมตรงไหนหรือว่าเราพูดอะไรตกไปก็คอมเมนต์ติชมหรือตักเตือนกันเข้ามาได้คือต้องบอกว่าเราเป็น
เออ อืม
แฟนคลับเนาะเราไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เนาะอาจจะไม่ได้ลง
เออแฟนคลับแฟนคลับ
detail อะไรเยอะ
ใช่แต่ว่าแน่นอนว่าเราจะไปซ้ำแน่นอนแต่ไม่รู้เมื่อไหร่แต่เราไปแน่นอนอืม
ใช่ ถูกค่ะทุกคนค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือถ้าอยากให้พี่ม่อนกับพี่โอ๊ตทำคอนเทนต์แนวไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
อืมเอาวะกันนะวะ
เอออุ้ย
อ๋อ
หยิบไม้ไม่ทันเลยเก็บไม้หมดแล้วไป
มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่เขาสอนเสกเวทมนต์อะ
เออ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  ไม่ไปดิอะไรวะ
จะไปไหม
Express
อืมแล้วก็จะมีแบบว่าเออวอร์ดมอร์
จะไปไหม
ออกมา <laughs> ออกมาจากประตูเลยนะ
ไม่ใช่ว่าเดอะมอลผู้เสพความตายเออ
อ๋อเขาจะออกมาเลยนะ
ง่ายควาย
โอ้ฮะโอ้แล้วนะอ่าตื้อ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 
ลำไยปะ
ครูนี่ คนไหนคือ
คนไหน professional หนึ่งสองสาม
professional บ๊ายบายค่ะ